ผมจำได้ว่าผมมานอนอยู่นี่ล่ะนี่
อันนี้นาเฮาเด้อตัวนี้
บ่
เขาทางให้ซุ่มเขาเอารถเข้ามา
โอ้ เขาเดินเขียดอยู่หั่นแม่นบ่
เออ มันบ่มีแล้ว เดี๋ยวปะ
โอ้ โอ้ย ผมมาแล้วก็งงหมดแล้วนี่
กกตาล
เออ นี่ โพนนี่แหละตะกี้หั่น มันมีต้นม่อนต้นหยังอยู่เนาะตะกี้เนาะ
บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
บ่มี มีแต่ต้นตาล โอ้ โอ้ ข้าวงามอยู่เด้นี่
อันนี้ก็นาเฮา สาบักพร้าวหนองบัว
บ่
เออ อันนั้นเป็นของเฮา สาเฮา
โอ้ เอ้า ที่ว่าบัวแดงบัวเดืองหั่นบ่มีแล้วบ่ซุมื้อนี้
นี่ มันเอาบ่ได้ มันเลย
บ่
อันนั้นก็เป็นของไทโต
นี่บ่สานี่ โอ้ อันนี้ โอ้ บัวแดงเนาะ เอามาปลูกบ่
เกิดเอาเอง
โอ้ เกิดเอง เพราะบัวแดงมันหลายเด้นี่เนาะ
เลิกเลย
บ่ โอ้
เลิกลงบ่ได้
เบิ่งทรงคือสิบ่เลิกเนาะ
ว้าย
โอ้
มันเลิก
มันบัก 3 เมตรพุ้นบ่นะเนาะ
เออ
ครับ หนองบัวพี่น้อง แต่ก่อน อันนี้เป็นสระ สระน้ำ โอ้
มา อันนั้นซื้อแล้ว
โอ้
1,200
บ่
เฮาก็ขาย 1,500 เฮาหลุดให้ว่าพี่น้อง
โอ้ ปีใหม่บ่เพิ่นสิมานั่นน่ะ
จัก เฮาบ่จัก จักเขาสิ
ยังมันเดือน 4 เดือน 5 พุ้นล่ะเนาะ
เออ เขาจะ
ครับ สวัสดีครับ FC ผู้น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มบุญสตอรี่ครับผม ครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศท้องทุ่งนา ว่าจะไปดูที่ไร่ที่นาสักหน่อย โอ้ ตรงนี้บ่นา
มาก็ได้ดีได้นอน
โอ้ มันก็ เออ ได้อยู่ซั่น บ่ เถียงนาเก่าแล้วไหม
ฮะ
นายายพร อันนี้น่ะ โอ้ คันว่าถึงนายายพรมันก็ถึงแหละเนาะ
ไป
เอาแล้วแต่ผู้ที่พาไป โอ้ หลงหมด หลงหมดเลยนี่
ลงบวกซ้ำนี่ เขาเจ้าก็เอื้อน้ำนี่เลยน้ำ
เอาน้ำบ่อบ่นี่ น้ำสร้าง
นี่เด้น้ำสร้าง
โอ้ ตัวนี้สมัยก่อนเขาเรียกว่าน้ำบ่อ น้ำสร้าง พี่น้อง FC
เขาจะเอาอันนี้
โอ้ มาหากบหาเขียดตะกี้เนาะ ขุดน้ำไฮ่น้ำนาตะกี้น่ะ อันนี้แหละเนาะ โอ้ ฮะ
เห็นบอกหน้าตู่
แม่นบ่ฮะ นาบวกนาหยังหั่นตะกี้ได
เออ มันบ่มีบวกแล้ว มันตาย มันทันมันแล้ว
บ่
นี่ส่วนหน้าเขาตู่
แม่นบ่นี่ แม่นเบิดบ่นี่
เออ
โอ้ มันเป็นนา นี่เขาเอิ้นนาเหี้ยเนาะ
เออ
อ๋อ โอ้ย สมัยตะกี้ ถ้าแม่ละพามาเฮ็ดแล้ว อันนี้นะ ตะกี้นั่น ไถนาเด้ตะกี้ อันต่อไปนาไผ นาสิงสลาบ่ทางนั้นน่ะ
ได้
แม่นบ่
นาของพ่อ
อุ้ยพ่อ
นาแม่ แม่อันนั้น งัวเขาเจ้าล่าม แม่นได้นาโตได้
บ่
บ่ เขาเจ้าล่ามงัวแม่นได้
โอ้
นี่บวกซ้ำ
นี่บ่บวกซ้ำบ่นี่
นี่บวกซ้ำ
โอ้
แม่บ่ได้มาเฮ็ดเนาะ
โอ้ย มันก็แม่นแหละเนาะ
คันมาเห็นกับแฟนที่หน้าเฮา
เออ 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 เออ
บวกซ้ำ มันบ่มีบวกล่ะ
บ่
มันอ่อนอยู่นี่ มันบ่ ปลาสิเบิ่งได้บ่นี่
บ่ ตะกี้เนาะ เออ แม่น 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 อันนั้นเด้สันนาไผ เถียงนาไผ
นาเฮา
แม่นบ่ฮะ
เออ นาไอ้ไข่
โอ้
เถียงไอ้ไข่ บ่ นาเฮาเลยลงเนี่ย
โอ้
มันก็ต่อกันอยู่นี่ดิ
เพราะว่านามันติดกันน่ะเนาะ
บวกซ้ำอันนี้ มันตัวมาเฮ็ดได้เข้าหลายเติบนี่
ม้อย นานี่มันก็ได้แหละนั่น
แม่นได้สูงๆ นาตูดิ
แม่นบ่ โอ้
บ่เขาลามมั่ว
เออ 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 เออ
นี่มันเป็นดงหมดเลย
อันต่อกันมันนาไผสันน่ะ ที่ว่าเขาเฮ็ดเป็นต้นเขาอย่าง นายายพ่อบ่
เออ
โอ้
นาโตมันเป็นหญ้าแม่นหมดล่ะ
โอ้
นาโตเป็นหญ้า นี่ก็มานี่
งัวหยัง
แล้วมาหาเอาปลา
บ่
เออ โอ้ บวกซ้ำมันอุ่น วางนี่ เนี่ย อันนี้ก็แม่นนาโต
มองต้นไม้บ่
เออ
โอ้
ต้นไม้ขึ้นมาแม่นหมดล่ะ
เถียงนาไป
นาอีอุ่น
เอาบ่ โอ้ มันก็เห็นเดียวเห็นกันเนาะ
นาอีอุ่น นาบักเผา
มองต้นอันต้นหญ้านี่เนาะ
เออ นี่
แม่นเบิดเลยเนาะ
เฮานี่
โอ้ โอ้ ไปแบบนี้เนาะนี่เนาะ
นี่ก็แม่นนาโตที่
บ่
นาโตที่
โอ้
เฮานี่ขึ้นเนี่ย
อันที่เฮ็ดเขาเนาะ
เขาเฮ็ด เขาเก็บเขานั่น
หาบ่ ที่ว่าต้นตาลต้น
เทียบพูน
ที่ว่าต้นตาลอยู่หาบ่
มาพี่ เออ
โอ้ เออ ไป ไป เดี๋ยวหารอมึงหมดมึงดู
เออ นี่นาเฮา
ครับ พี่น้อง FC ก็อันนี้แอดมินได้ทิ้งไร่นาไว้ 30 กว่าปี ก็จำไม่ได้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหน ทีนี้ก็เลยให้น้าเพิ่นพามาดู ก็ตอนนี้ก็จำไม่ได้ ว่าตรงไหนเป็นจุดไหน
ไฮ่นี่นาโตเด้อไฮ่
โอ้
ไฮ่กกสาบ มันคั่นไฮ่หินนี่กับไฮ่น่ะ ไฮ่หน้าตัวนั้น หน้าเฮาอะมันคั่นกัน
บ่
อันนี้นาโต
สำพอใบโฉนดจะมีสามใบเนาะ
มันเป็นอันนั้นตัว
มันเราแยกกันอยู่เนาะ
แต่พ่อแต่แม่ มันจะเป็นนาจังใด
เนาะ แม่นเลยเนาะ
มันแม่น อันญาติกันนี่ก็
อ๋อ ตะกี้เถียงนาอยู่หั้นเนาะ ตะกี้เนาะ
เอ้ ไฮ่กกสาบนาเฮามันเถียง ฮะ นาโต
บ่
เออ ไฮ่กกสาบนาไฮ่นาไอ้ไข่
โอ้ พอสิเข้าใจคร่าวๆ <laughs> โอ้ โอ้ย มันบ่คือตะกี้ว่าน่ะ มันแม่น แม่น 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 มันบ่ต่างกันหลาย โอ้ รูหนู รูหนูพี่น้อง โอ้ ระวังลื่นเด้อ
ไม่ได้อ่อนแอเหมือนพ่อนะ
ลื่น ใส่รองเท้า ใส่รองเท้า พาเพิ่นไปเที่ยวภูลังกาอะไรอย่างเงี้ย
นี่
โอ้
ก็คือเป็นอย่างนั้น
โอ้ บ่ โอ้ มันกัน คือที่จริงมันเข้างามอยู่ไดเนาะ เออ
นี่ นาไอ้ไข่ นาไอ้ไข่
บ่ แม่นบ่ฮะ
เออ นี่เด้อ
โอ้ ผู้ใดเฮ็ดหั่นปีเมื่อกี้นี่
เล็ก
บ่
เล็กน่ะแหลมกบเข้าแปด
บ่ มันเขาให้เท่าไหร่ซั่น
บ่ฮู้นำเขา
โอ้
นาไอ้ไข่
โอ้ ผักกระเดา ต้นผักกระเดาตัวนี้
ได้
นี่แม่นบ่ แม่นบ่หึ
โอ้ย เมื่อย
เมื่อยแล้วบ่
เมื่อยแล้ว
<laughs> เอาเมื่อยก็พักซะก่อน <laughs> โอ้ นั่งพัก นั่งพัก โอ้ เดี๋ยวผม โอ้ มีนี้สะเนาะ
ไผอันนี้
อันมันเถียง อันนั้นเถียงนาเจ้าเนาะเนี่ยเนาะ แม่นบ่
นาบักเขียบ
ฮะ
นาบักเขียบ
เอาแม่นบ่
นาบักเขียบ
อันที่ว่านาดอนน่ะบ่
เออ
อันนี้บ่นาดอนน่ะนี่
เออ
โอ้
นาบักเขียบล่ะ ขึ้นไปฮอดพุ้น ลงหาเข้าไปหาแล้วก็ลงไปหานาบักเขียบ
ฮอด คันซั่นมัน คันซั่นสิฮอดหนองมังเลยตัวซั่นนี่ แม่นบ่
เอาหนองมัง
ใส โอ้ เลยแถวต้นไม้ไปหั่นบ่
เออ
โอ้ ฮะ
กลับเหนือ
เอาบ่
เออ
เอาแต่ก่อนคืออยู่พี้
บ่
อันนั้น อันบ้านไผซั่นน่ะนะอยู่หั่น
อันนั้นหั่นกะดินอันพ่อศูนย์ หน้าพ่อศูนย์
ศูนย์ใดฮะ
ศูนย์อันนะ ศูนย์พ่อจอยหั่นน่ะ
<coughs> บ่แม่นศูนย์อัน ศูนย์อันนั้นบ่ ศูนย์อันนั้น อันนายกอุ่นหั่นบ่ น้องนายกอุ่นหั่นบ่
เออ น้องนายกอุ่น
โอ้ แต่ก่อนตรงนี้มันบ่แม่นน้ำสร้างบ่ หม่องต้นไม้ ต้นไม้นี่
บักขาม มันต้นบักขาม
กำลังเป็นดอกมั้งอะ
แม่นอยู่บ่
กำลังเป็นดอก
มันเป็นหมากอยู่บ่
หึ จักแล้ว บ่ โอ้ ที่ไร่ที่นา โอ้ ตะกี้มันเป็นฮ่องอันน่ะเนาะ นี่เนาะ นี่กัน โอ้ย มันบ่มีแล้ว แต่ตะกี้กกบักสีดาเลยตะกี้หั่น บ่ กกบักต้อง โอ้ กำลังเป็นดอกนี่ฮะ มันก็สิหมากแห้งแล้ว มันเป็นดอกอยู่นี่ กำลังเป็นดอก โอ้ นี่ซะเนาะ อันเถียงนาเพิ่นนี่เนาะ เออ โอ้ เอานั่งก่อน นั่งก่อน คันมันเมื่อย บ่
ฟากเมียงเฮาให้อยู่
โอ้ บัดนี้พะน้องมังอยู่หั่นหั่นเนาะ
เออ หั่นน้องมัง
โอ้
พุ่นน้องบัว
อันที่เหลียวเห็นน่ะ นานางอุ่นบ่นั่น
ถ้าเขตแดงกับที่สูงก็เพิ่งเขียด แต่ว่าปันให้เพิ่งเขียดไปแบ่งกัน
บ่
นี่
อันที่ต้นไผ่นี่มันต้นไผ่มาแต่ไสซั่น อันน้องมังบ่นี่
อันนั้นเขา
น้องมังบ่นี่
สาบักเผา
ฮะ
สาบักเผา
บ่ น้องมังไปไสซั่น น้องมัง
หั่นน่ะ น้องมัง
โอ้ย บ่ น้องบัวแหม
น้องบัว
น้องบัว
เออ สาน้องบัว
โอ้ โอ้ อยู่นี่ซะเนาะ
เออ จำ แต่กี้มันยังได้นี่ หมากม่วงมันตายหมดเลยนี่
จำได้แต่ว่าตะกี้ต้นหมากสีดาของแม่อุ้ยตะกี้หั่น
บ่มี
โอ้ ตาย บ่มีเนาะ
มีแล้วบักตองนี่
หมากตอง สงสัยเพิ่นว่าของเพิ่นปลูกตะกี้เด้เนาะ ฮะ
มันเกิดแต่มะลังแม่ป่า
บ่ แม่นติ
แต่มะลังแม่ป่า ก็บักม่วงเฮ็ดนี่ แล้วก็เฮ็ดนาไอ้ไข่
อ๋อ
เออ มันเฮ็ดนี่ เฮ็ดนี่ อีเล็กมันเฮ็ดนี่ ลงไปนี่ ลงไป
แม่นหมดอันนี้เนาะ
เออ แม่นหมดแหละ ลงไปลงหน้าแม่น
โอ้ หมายความว่าเขาเฮ็ดเบิดซั่น ซุมนี้หั่น
เขาเฮ็ดหมด มันเหลือแต่บวกซ้ำตัวกับฝั่งนั่น เขาบ่ได้เฮ็ด เข้าใจอยู่ เฮาเข้าใจว่าบวกซ้ำเนี่ยเอาให้อีแดง
นะ
เออ นี่เห็นบ่
โอ้
ก็แล้วแต่เรียกสิมาคุย
เออ แล้วแต่ที่สิคุยกัน
เออ ยายตือ ปีนี้ยายตือขอ
เออ แม่น เพราะว่าสมควรให้ลาวอยู่ดอก เพราะว่าลาวไปเฮ็ด
แล้วแหละ เรียกเขาว่า
ไปเฮ็ดอันนั้น
เรียกเขาว่าบ่แม่นคนลุงเขียบสิขอเอา
น้าตือลาวไปหาผมแล้ว
บ่
น่ะ ลาวมาเอาข้าวแล้วมื้อนะ
บ่
ได้ห้าสอบ ข้าวหลายอยู่ซั่น พอข้าวที่จริงมันงามเด้นี่ ใช้ฮ่องอันนั้น ฮ่อง
ฮ่องเมือง
เออ ฮ่อง บ่ ฮ่องเมืองบ่นั่น โอ้ ตะกี้มาอาบน้ำอยู่เด้นะ
เมียงแล้วมันมีแต่บ่อนทางเขามันบ่มี
เออ เออ เขาชาวนาหมดแล้วอะเถาะ
อันเดซาบักจาน บักตาลปั่นไว้ที่กองเลย
บ่
อีกอาจารย์ปั่นไว้ที่กอง นี่เด้ นี่ก็แม่นนา
ตรงนั้นบ่แม่นสร้างบ่อสร้างเก่าบ่
สร้าง
โอ้ ยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้ อันนี้
มันอ่อนแล้ว
บ่ ผมจำได้ว่าผมมานอนอยู่นี่ล่ะนี่
อันนี้นาเฮาเด้อตัวนี้
บ่
ทางซุ่มเขาเอารถเข้ามา
โอ้ ก็เดินเกียดอยู่หั่นแม่นบ่
เออ มันบ่มีแล้วสิเดี๋ยวไป
โอ้ โอ้ย ผมมาแล้วก็งงหมดแล้วนี่
กกตาล
เออ นี่ โพนนี่แหละตะกี้หั่น มันมีต้นม่อนต้นหยังอยู่เนาะตะกี้เนาะ
บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
บ่มี มีแต่ต้นตาล โอ้ โอ้ ข้าวงามอยู่เด้นี่
สาบอกข้าวหนองบัว
บ่
เออ อันนั้นเป็นของเฮา สาเฮา
โอ้ เอ้า ที่ว่าบัวแดงบัวเดืองหั่นบ่มีแล้วบ่ซุมื้อนี้
นี่ มันเอาบ่ได้ มันเลย
บ่
อันนั้นก็เป็นของไทโตหมด
แม่นเนาะ
ลุงเทียบหมดหั่น
โอ้
เกิดหญ้าหั่น
ที่ติด
นาเฮาก็มีตั้งแต่มีไฮ่นานี่
ที่มีข้าวนี่เนาะ
โอ้ย
แปลงออกแปลงใหม่เนาะ
นาเฮา สุดนี่แหละนาเฮา
โอ้ คิดเห็นแต่สมัยตะกี้แล้ว อันงมเขียดน้อยตะกี้ <laughs> โอ้ ไปสั่น แล้ว แล้ว บัดนี้เห็นแล้วบัดนี้
เห็นแล้ว
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้วบัดนี้ คักแล้ว
อันนี้สิลงไปก็ได้
โอ้ เป็นนาไฮ่ใหญ่เลยบัดนี้เนาะ
มันเป็นไฮ่ใหญ่
ดินมันราบเรียบเลยเนาะบัดนี้เนาะ
เขาจะไถเรียบ
อ๋อ
มันสิบ่สิลุกโน่น
แต่ก่อนมันเป็นไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่เนาะ สับกันเนาะ เออ แม่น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  สมัยแต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าตายายหั่นล่ะ โอ้ อันที่ต้นข้าวหั่นน่ะเนาะ อันนั้นน่ะเป็นหนองบ่น่ะ
เออเนาะ
โอ้ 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 โอ้
เดี๋ยวก็ลงไปนาเฮา นาเฮาไฮ่นี่ไฮ่นี่
บ่ ไฮ่นี่ก็แม่นบ่นี่
ติดแดดแดง เพราะว่าเขาโละ
โอ้
อันนั้นโละหมด
เออ เออ เออ
อันเด็กเขตเด็ก อันเด็กนาเฮา
แต่ว่าหนองบัวตะกี้มันปิงหลายเด้ตะกี้เนาะ
อันเด็กนาเพิ่นแค่โตเป็นหนองบัว ไฮ่นี่ก็นาเฮา
บ่
ไฮ่นี่ก็แม่นนี่
บ่หนองบัวนี่ น่ะบ่หนองบัว
แล้วหนองบัวเป็นมันตื้นเลย
เอ้า มันคือบ่มีน้ำซั่น
มันบ่มี มันมีแต่หญ้า
โอ้ นี่บ่สานี่ โอ้ อันนี้ โอ้ บัวแดงเนาะ เอามาปลูกบ่
เกิดเอาเอง
โอ้ เกิดเอง เพราะบัวแดงมันหลายเด้นี่เนาะ
เลิกเลย
บ่ โอ้
เลิกลงบ่ได้
เบิ่งทรงคือสิบ่เลิกเนาะ
ว้าย
โอ้
มันเลิก
มันบัก 3 เมตรพุ้นบ่นะเนาะ
เออ
ครับ หนองบัวพี่น้อง แต่ก่อน อันนี้เป็นสระ สระน้ำ โอ้
มาอันนั้นซื้อแล้ว
โอ้
1,200
บ่
เฮาก็ขาย 1,500 เฮาหลุดให้ว่าพี่น้อง
อ๋อ ปีใหม่บ่เพิ่นสิมานั่นน่ะ
จัก เฮาบ่จัก จักเขาสิ
ยังมันเดือน 4 เดือน 5 พุ้นล่ะเนาะ
เออ เขาจักเขาสิเฮ็ดปีใดบุญ เฮาบ่ฮู้
โอ้
มันน้ำบ่บกได้นี่ น้ำบ่ทันบกได้นี่
โอ้ มันยังหลายอยู่สนามเออ
เออ ทางนั้นมันน้ำมันเต็ม
บ่
มันหังมีหญ้าได้ ลงไปบ่ได้ อย่าเหยียบเลย
มันตัวนั้นมันไหลมาจากหนองบัวพุ้นน่ะเนาะ
เออ มันก็ไหลมา แล้วก็ไหลมา
โอ้ <laughs> มันบ่คือแล้ว
เอาได้
เออ จักหม่องไหนเป็นหม่องไหนบ่ได้รู้เรื่องแหละ
เฮารู้จัก
รู้จักแหละเนาะ ผู้อยู่กับนี่เฮ้ย
หน้าเขามาอยู่เรื่อย
เออ แนวนาตัวเองบ่สิบ่รู้ เบิ่งเฟือง เบิ่งเฟืองนี่ก็ข้าวงามอยู่ไดนี่
ข้าวมันงามอยู่
ข้าวงาม ข้าวงาม
งามในปะพ่อ
บ่ มีแต่หว่านเนาะ
มีแต่หว่านมันดำบ่ได้
ดำบ่ได้ มีแต่ค่าใช้จ่าย โอ้ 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 โอ้
8 ไร่เลยนะเฮา
บ่ โอ้ งัวควายก็ยังมีอยู่เนาะ
นี่เหรอ
เขาปล่อย
น่ะ ตัวมันสิดำได้บ่ เบิ่งให้
โอ้ย มันก็แล้วแหละเนาะ
เขาบ่คั่วออกให้
เออ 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 เออ
ดำจังได๋
แม่น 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 โอ้
มันก็มีแต่หน้าโตได้ถูก
เออ
เขาโตมาเฮ็ดแล้วก็สบายเขาบ่ได้โตให้คนเฮ็ดก็ได้
เออ เออ เออ
เขาเอาเฮ็ด อย่าไปใกล้งัวเด้อ
ซนได๋ มึงเว้ย
งัวเฮาเด้
ไล่ซนได๋
มันนะ
ระมัดระวังได๋ นางม่วน สีนวลเนาะ นี่เนาะ
แล้วม่วน
อันม่วนไปแล้ว ยังสีนวลนี่ว่าขาขาดอยู่ว่า
ตัดขา
โอ้
พูดหน้าหมออยู่หน้าโคก
เออ เออ
ลูกหมอเฮ็ด ผ้าเดี๋ยวมันเฮ็ด
บ่ ลูกไผ ลูกสีนวลบ่
หลาน
โอ้ หลาน
อีป้าเป็นน้องแม่ หลานเฮ็ดหน้าหลาน หลานลูกบ่ได้เฮ็ดหรอก มันก็เฮ็ด
โอ้ แม่นน่ะเนาะ ทางกันมาได้สบายเนาะ ทางกันมาได้อยู่
นี่แหละ มา โอ้ มาฮอดนี่มีแฮงโลด
มีแฮงแหละเนาะ
ทางสำบาย
เออ เออ มันง่ายเนาะ
เขามาเอาอันมากันถอกกันถินเขาเนี่ย
โอ้ ไปได้สบายอยู่ซั่น เออ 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 ภูลังกาเขาเป็นนักท่องเที่ยวเห็นอันนั้น
ภูลังกา
เออ นั่นแหละ
เป็นนาเด้ค่ะ
มันเป็นนาอย่างนี้ โอ้ อยู่นี่บาดนี้หั่น จำได้แล้วบาดนี้ จำแล้ว <laughs> มาแล้วบ่แม่นแล้ว มันบ่มีแล้ว <laughs> ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
เออ นี่คือเก่าแล้ว
นี่คือเก่าเด้
โอ้ โอเคสัน โอ้ มีแฮงแล้ว ได้เห็นแล้วบาดนี้
เชิญ
นาไผเกาะ
นาผู้ใหญ่บ้านลูก
โอ้ อันนี้ อันไปตามทางบ่นี่ โอ้ นี่มันเป็นไอ้คันไถนาแม่นบ่
เออ
จ่งไว้แม่นบ่ โอ้
รถเที่ยวมา ยังเวลาใส่ปุ๋ยใส่หยัง
ครับพี่น้อง FC ก็ตอนนี้ก็ได้ชมไร่ชมนา ตามที่แอดมินได้แจ้งให้ฟังว่า เพราะว่าไร่นาก็ 30 กว่าปีแล้วไม่ได้มาดู ทีนี้มาดูก็แปลกตา จำไม่ได้ ก็ท้ายคลิปนี้ก็ฝาก FC ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อน ก็เจอกันคลิปหน้า ทีนี้ก็ภารกิจวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดมินด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม